สร้างถนนตามผังเมือง ลดปัญหาจราจร การจราจรติดขัดเป็นปัญหาที่พบเห็นได้ทั่วไปตามเมืองขนาดใหญ่ ที่มีอัตราการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว มีจำนวนประชากรมาก โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร อันมีสาเหตุเนื่องมาจากจำนวนยานพาหนะบนท้องถนนมีมาก เกินกว่าขีดความสามารถของถนน ซึ่งมีผิวจราจรกว้างไม่เพียงพอที่จะรองรับได้ โครงข่ายถนนที่ขาดประสิทธิภาพ ไม่สัมพันธ์กับย่านการใช้ประโยชน์ที่ดิน ความไม่เพียงพอของการให้บริการขนส่งสาธารณะ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่ก่อให้เกิดปัญหาการจราจร สาเหตุประการสำคัญคือ การพัฒนาเมืองที่เป็นไปอย่างไร้ทิศทางและไม่เป็นระเบียบ จึงมักได้ยินคนทั่วไปกล่าวว่า สาเหตุปัญหาของการจราจรเกิดจากผังเมืองไม่ดี ดังนั้นการแก้ปัญหาจราจรให้ได้ผลในกรณีของกรุงเทพมหานคร นอกจากการขยายผิวจราจร การก่อสร้างถนนและเพิ่มการบริการขนส่งสาธารณะแล้ว ประการสำคัญที่สุดคือ การใช้มาตรการด้านการผังเมือง ซึ่งการวางผังเมืองนั้นเป็นการวางรูปแบบหรือโครงสร้างของเมืองทางกายภาพ โดยกำหนดทิศทางการพัฒนากิจกรรมต่างๆ ให้สัมพันธ์กับระบบถนน และแผนการใช้ประโยชน์ที่ดิน เช่น การกำหนดย่านที่อยู่อาศัย สวนสาธารณะ พาณิชยกรรม สถาบันการศึกษา ว่าควรจะอยู่ในบริเวณใด บริเวณใดควรเป็นจุดเริ่มต้น หรือเป็นจุดปลายทางของการเดินทาง โดยการใช้ประโยชน์จากระบบโครงข่ายถนนที่เชื่อมโยงกันนอกจากนี้ยังอาจใช้มาตรการในการย้ายกิจกรรมที่ก่อให้เกิดและดึงดูดการเดินทางในบริเวณที่มีปัญหาการจราจรออกไปจากที่เดิม ซึ่งมาตรการทางการผังเมืองนี้จัดว่าเป็นการวางแผนในระยะยาว ที่จะช่วยแก้ปัญหาจราจรในทุกๆเมืองได้อย่างถาวร แต่สุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดในการแก้ทุกๆปัญหาในทุกๆพื้นที่ก็คือ ความเสียสละและความร่วมมือกันของทุกๆคนในชุมชนนั่นเองครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กองเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า สี่ สี่ เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง